สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบไฟล์รูปประแจนะครับ ในรถ Mazda 3 นะครับ ก็ให้เราเข้ามาตรงหน้าจอวิทยุนะครับ เข้าไปตรงแอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปตรงระบบตรวจสอบรถ การบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ตามกำหนดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็จะเข้าเช็คระยะ 6 เดือนหรือ 10,000 โลนะครับ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับ ก็เข้าไปตรง 6 เดือน ระยะทางนะครับ ก็จะเป็น 10,000 กิโลนะครับ ตั้งไปที่ 10,000 กิโล กด Enter นะครับ กดตรงกลาง แล้วก็ไปตรง Reset นะครับ Reset โอเค แล้วก็ย้อนกลับนะครับ มาตรงการสลับยางนะครับ ก็ยางรถยนต์เนี่ย ถ้าให้ดีก็สลับยางทุกๆ 10,000 โลนะครับ ก็ตั้งเหมือนกันครับ ทุกๆ 10,000 โล บางทีการที่เราไม่ค่อยได้สลับยางนะครับ มันก็จะทำให้ยางอายุการใช้งานสั้นลงนะครับ หรือยางกินนอกกินในนะครับ อันนี้ตั้งไปที่ 10,000 โล แล้วก็ Reset นะครับ เปลี่ยนยาง สลับยางทุกๆ 10,000 โลนะครับ แบ็กกลับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Enter เข้าไป แล้วก็ตั้งระยะทางนะครับ ไปที่ 10,000 โลนะครับ Enter แล้วก็ Reset นะครับ Enter เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แบ็กกลับ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็น 10,000 โล อันนี้ 6 เดือนหรือ 10,000 โลนะครับ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับ การสลับยาง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แบ็กกลับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เรามาดู